คุณแมวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแมวคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแมวมีเรื่องข้อพิพาทการถือครองที่ดินเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังเป็นยังไงครับที่ดินที่ไหนครับเนี่ย
คือที่ดินเป็น อยู่อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แต่ว่ามันเป็นที่ดินของของพ่อของแม่นะคะ
ครับ อ่าที่ดินพ่อแม่แล้ว
แล้วก็ ใช่ค่ะ ที่ดินพ่อแม่ทีนี้พ่อเสียไปนานมากแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็แม่เขาก็ ให้แม่เขาทำกินกับพี่ชายคนโตค่ะ ก็คือให้สิทธิ์
เป็น เดี๋ยว เดี๋ยวนะตอบที่ผมถามแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อ่าที่ดินเป็นชื่อพ่อชื่อแม่ใช่ไหม
ที่ดิน
ที่ดินตอนนี้เป็นชื่อใคร เอกสารอะไรครับเป็นเอกสารอะไรครับ
เอ่อตอน ตอนนี้เป็นชื่อพี่ชายค่ะ
เป็นเอกสารอะไรครับโฉนด
เป็นสปกสปกค่ะ
นสสาม สปก
สปกหนึ่งแล้วก็สองเป็นนสสี่เป็นชื่อพี่ชายกับแม่ค่ะ
เป็นชื่อพี่ นสสี่ก็คือโฉนดนะ
ค่ะ
ก็แสดงว่ามีที่อยู่สองแปลงแปลงหนึ่งเป็นโฉนดนสสี่จกับอีกแปลงหนึ่งเป็นที่สปกเป็นชื่อของพี่ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้แปลงที่สปกจากจากเดิมเนี่ยมันเป็นชื่อของพ่อหรือเปล่าครับ
เป็นของแม่ค่ะ
เป็นชื่อแม่และแม่โอนให้พี่ชายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แม่โอนให้พี่ชายก็ถ้าโอนให้พี่ชายแล้วก็จบไป แล้วเราก็จะไม่มีสิทธิ์ในส่วนนี้ทีนี้โอนไปด้วยวิธีไหนอะแม่ให้ตอนนี้แม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ค่ะ อยู่ค่ะ
แม่ยังอยู่
แต่ว่าแม่ แม่ติดเตียงค่ะ
แม่ติดเตียงแต่แม่โอนให้พี่ชายไปก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่โอนให้ก่อนหน้านั้น
อืม
แล้วแม่เขาก็สั่งไว้ตลอดบอกว่าแบบเหมือนให้แบ่งให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่าสปกนี่ให้พี่ชายแบ่งให้น้องด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ แบ่งทุกที่ค่ะทุกแปลงคือแม่เขาสั่งไว้หมดแต่ว่า
อ่า
เพียงแต่ว่าพี่เขายังไม่ไม่ทำให้อย่างเงี้ยค่ะ
โฉโฉนดเป็นชื่อใครตอนนี้โฉนดเป็นชื่อแม่กับพี่ชายใช่ไหมโฉนดอะนะ
โฉนดใช่ค่ะ
โอเคคุณแมวจะถามว่าทำไงให้เขาแบ่งให้เราให้พี่น้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแบ่งให้พี่น้องแบ่งให้แม่ค่ะ เพราะว่าแม่ ต้องใช้ใช้ใช้จ่ายใช้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนะครับแล้วมีลูกกันกี่คนน่ะพี่มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องตอนนี้เหลือห้าคนค่ะ
ห้าคนแล้วคนที่มีคนตายใช่ไหมแสดงว่า
อืม
ใช่ใช่ค่ะ มีคนตาย
คนตายนั้นน่ะเขามีลูกมีเมียไหม
อืม มีค่ะมี
มีอ่าเขาลูกเขาก็เป็นทายาทคนหนึ่งเหมือนกันเอาละครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับ แบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนสปกนะครับสปกเนี่ยจริงๆคุณแม่เนี่ยเป็นชื่อของสปกอยู่แต่เมื่อคุณแม่เนี่ยโอนให้กับไปน้องพี่ชายไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องไปดูไปดูที่สปกว่าเขาเจตจำนงจะโอนเนี่ยมันเป็นโอนอย่างไรนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวเราเองการจะรับสปกนะครับพี่ถนอมก็มีหลักการอยู่แล้วว่าคนที่จะรับโอนได้ต้องเป็นเกษตรกร
ค่ะ
ครับ
นะครับน้องๆคนอื่นเนี่ยเป็นอาชีพเกษตรกรพี่คนอื่นเป็นเกษตรกรหรือไม่ถ้าไม่เป็นเนี่ยมันก็โอนไม่ได้ นะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้เหมือนแม่จะยกให้กับพี่คนนี้นะครับ
ค่ะ
อันนั้นสปกเป็นเจตนาของคุณแม่นะครับไม่คุณแม่ไม่ได้เสียไม่ใช่มรดกนะครับพี่ถนอม คุณแม่ยังอยู่นะครับ
ครับ
อันดับต่อมาเป็นเรื่องของคุณแม่มีที่ดินที่มีโฉนดอยู่แล้วก็คุณแม่เนี่ยป่วยนะครับ
ครับ
น้องๆเนี่ยจะทำอะไรตรงนี้เป็นที่ดินของคุณแม่กับพี่ชายมันเหมือนกรรมสิทธิ์รวม นะครับเป็นการจำหน่ายจ่ายโอนอยู่ในฐานะที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของคุณแม่ว่าคุณแม่จะทำอะไร ถ้าบอกว่าคุณแม่เป็นผู้ที่ป่วยติดเตียงนะครับสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์หรือเปล่าถ้าไม่สมบูรณ์นะครับก็ต้องร้องขอต่อศาลให้มีการตั้งผู้อนุบาลก่อนครับพี่ถนอมถึงจะทำแทนคุณแม่ได้
ครับ
แต่ถ้าคุณแม่สติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะครับอาจจะมอบอำนาจก็ได้ครับ ติดเตียงนี่มันติดเตียงแบบไม่รู้สึกตัวก็มอบอำนาจไม่ได้พี่ถนอมต้องไปยื่นคำร้องขอเป็นผู้อนุบาลก่อน
พอ อืม
นะครับแต่ถ้าติดเตียงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะครับต้องใส่ถุงนู่นถุงนี่แต่ออกไปไหนไม่ได้แค่นั้นเองอันนี้มอบอำนาจได้พี่ถนอม นะครับว่าจะทำอะไรจะโอนให้ใครที่ดินของเธอก็เธอก็รับไปที่ดินของ
ครับ
ลูกๆที่เหลือฉันจะโอนขายลูกๆหรือฉันจะขอขายที่ดินแปลงนี้เอาเงินมาให้ฉันได้ไหมนะครับ อันนี้อยู่ที่การตกลงกันแล้วครับคุณพี่ พี่ชายไม่ยอมทำหรือคุณแม่ไม่ยอมทำยังไงครับถึงเป็นปัญหา
อืม
พี่ชายค่ะพี่ชายไม่ยอมทำเขาบ่ายเบี่ยงมาตลอดเงี้ยค่ะแบบไม่ว่างไม่ว่าง
ครับ
ให้แต่ไม่ว่างไม่ว่าง
อ่าอันนั้น ครับ
ให้แต่ไม่ว่างอ่า
แล้วก็ ตอนหลังนี่มาล่าสุดคือมาต่อรองบอกว่า ให้ชำระ หนี้บ้านก่อนเงี้ยค่ะหนี้คือหนี้บ้านอีกแปลงหนึ่งค่ะติดจำนองกับธนาคารไว้คือเป็นหนี้ร่วมกันเงี้ยค่ะ ต่างคนต่างกู้เงี้ยค่ะคือให้ทาง
อืม
ทางหนูเนี่ยชำระ หนี้ ดูก่อนเงี้ยค่ะถึงจะโอนให้ทีนี้หนูก็คือมันนานมาแล้วแล้วก็อันนี้มา
อ่า ครับ
ต่ออันนี้ให้ชำระหนี้อีกก็มันไม่รู้อีกกี่ปีอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม
อ่ะ
ตอน
อืม
ออมถามนิดเดียวคุณ
นี้แม่ต้องต้องใช้จ่ายเงี้ยค่ะต้อง
คุณ
อ่าคุณแมวฟัง
คุณพี่คุณพี่
เดือด
แมว
ครับผมถาม
ร้อนเนี่ยค่ะ
ฟังอาจารย์นะ
นิดเดียวว่า คุณแม่สติสัมปชัญญะสมบูรณ์มอบอำนาจไปทำนิติกรรมได้ไหมหรือคุณแม่ทำหนังสืออะไรไม่ได้แล้วนะครับไม่รู้สึกตัวแล้วอย่างนี้ครับขอทราบข้อมูลนิดนึงครับ
ค่ะค่ะ พอพอได้ค่ะแต่เขียนไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
อ่าถ้า อ่าสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มอบอำนาจได้พิมพ์ลายนิ้วมือมีพยานรับรองได้เนี่ยสามารถมอบอำนาจนะครับให้ลูกๆคนใดคนหนึ่งนะครับไปทำแทนตัวเองแล้วก็ไปแบ่งแยกโฉนดที่ดินกับพี่ชายเสีย ทำได้นะครับคุณพี่นะแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ทำอย่างนี้ไม่มีสติไม่สามารถทำอะไรได้ไปขอให้อัยการตั้งผู้เป็นบุคคลไร้ความสามารถก่อน แล้วก็ตั้งผู้อนุบาลแทนคุณแม่แล้วก็มาจัดการเรื่องทรัพย์สินของคุณแม่ตรงนี้แทนได้ อีกสองแบบวิธีที่สองก็มีอย่างนี้ครับ
อืม
นะ
อ่าแสดงฟังฟังดูเหมือนจะแบ่งแต่บ่ายเบี่ยงนะครับไปให้
อ๋อ ใช่ใช่
ครับ
ไอเจรไออัยการเรียกไปเจรจากันไหมอ่ะ
จ้ะ
อ่านะครับ
ค่ะใช่ค่ะอยากให้เขาเรียกคือหนูไปเคยไปศูนย์ดำรงธรรมมาแล้วเขาส่งจดหมายมาเขาไม่ยอมไปจ้ะ
ครับ อ่าเขาไม่เสร็จไม่
อ่าลองให้อัยการ
แล้วก็
ประสงค์จะไกลเกลี่ย
เรียกอีกทีหนึ่ง
คือไปแจ้งแบ่งโฉนดที่ดินไปแล้วไปยื่นเรื่องเขาให้ไปรังวัดเขาก็ไม่ไปค่ะเขาถือว่า
อ่า
ครับ
แบบเป็นชื่อเขาเขามีสิทธิ์เขาไม่ไปอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยทำไม่ได้คือแม่เคยมอบอำนาจให้ทีหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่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  คือคืออย่างนี้ครับคุณคุณแมวแมวมันจะไปบังคับเขาไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งสปกเป็นชื่อเขานี่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ ค่ะค่ะ
สองนสสามนสสี่โฉนดเนี่ยเป็นชื่อเขากับแม่มันก็เป็นเรื่องของเขานะทีนี้มันอยู่ที่แม่แหละจะต้องเป็นคนว่าเออแม่จะแบ่งแยกก็ต้องแบ่งแยกก็แม่ก็เป็นคนทำแต่ว่าแม่ก็ไม่อยู่ในสภาพที่จะทำอย่างนี้ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือขอไกล่เกลี่ยนะครับลองอีกทีหนึ่งลองให้ท่านอัยการช่วย
ใช่ค่ะหนูอยากให้อยากได้คนไกลเกลี่ยแบบว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อนะ เชิญ อืม ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้เดี๋ยวอัยการแนะนำอีกทีหนึ่งทำยังไงนะเอางี้นะคุณแม่ไม่พูดเพิ่มเติมแล้วนะ
คือถ้าไกลเกลี่ยแล้ว ค่ะ จ้าจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกข้อมูลเนี่ยส่งให้อาจารย์ช่วยประสานกับทางอัยการจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
คุณอยู่อุตรดิตถ์นะ
ค่ะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวบันทึกให้เดี๋ยวบันทึกให้นะครับเดี๋ยวฝากอาจารย์อาจารย์ประสานทางอัยการจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็เชิญพี่ชายของคุณนั่นแหละนะครับไปเจรจากันถ้าไม่ไปยังไงคุณไปข้างเดียวก็ยังได้ประโยชน์ว่าคุณจะทำอย่างไรต่อนะ
ค่ะ
ครับ
จ้าค่ะ
โอเคสวัสดีครับคุณแมว
ขอบ ขอบคุณ
ครับผม